คุณนายมนทาบอกให้ลูกน้องไปทวงหนี้ตามที่ต่างๆ ซึ่งครบกำหนดจ่ายมานานแล้ว นายเทียนวันนี้ไปทวงหนี้มาให้ฉันให้ได้นะ ถ้าแกทวงไม่ได้ ฉันจะลดเบี้ยเลี้ยงแก ครับคุณนาย ซวยจริงๆ คุณนายนี่ก็รวยเสียเปล่า แต่ใจดำไม่มีเมตตาเลย นางเพลินเป็นลูกหนี้ที่ยืมเงินคุณนายมนทามา 30,000 บาท แล้วยังคืนไม่ครบมาเป็นเวลา2 ปีแล้ว นายเทียนต้องไปตามทวงหนี้ถึงที่บ้านนางเพลิน ซึ่งนางเพลินอยู่บ้านกับลูกชายแค่2 คน นางเทียนได้เวลาจ่ายหนี้คุณนายแล้ว จ่ายมาซะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อน ฉันไม่มีเลยจ้ะ ขอเลื่อนไปอีกหน่อยนะจ๊ะ โว้ย หมดเวลาเลื่อนแล้ว จะจ่ายหรืออยากโดนเตะฮะ ฉันไม่มีจริงๆจ้ะ จะฆ่าฉันให้ตาย นายเทียนก็จะไม่ได้อะไร เมื่อนายเทียนเห็นดังนั้น ก็รู้สึกสงสาร จึงยั้งไม้ยั้งมือ ไม่ทุบตีนางเพลิน แต่ก็คิดในใจว่าจะทำยังไงให้ตนเองรอด นายเทียนจึงเริ่มมองหาโดยรอบว่า นางเพลินนั้นมีอะไรบ้างที่พอจะชดใช้แทนหนี้ได้ เมื่อมองไป นายเทียนก็เห็นลูกชายของนางเพลิน ก็คิดว่า จะเอาตัวลูกชายของนางเพลินไปเป็นตัวประกัน ได้ ไม่มีใช่ไหม งั้นเอาลูกชายแกมา ฉันจะเอาไปเป็นทาสคุณนาย แล้วจะต่อรองลดหนี้ให้แก ให้ลูกชายแกไปกับฉัน ถ้าแกอยากจะหมดหนี้ นางเพลิน ทั้งรัก ทั้งสงสารลูกชายอายุ10 ปี แต่ในเมื่อไม่มีทางเลือก ก็ต้องจำยอมด้วยความช้ำใจ หันไปหาลูกชายตัวน้อย แล้วพูดด้วยน้ำตา ลูกแม่ ถึงเวลาที่ลูกต้องทดแทนบุญคุณของแม่แล้ว ลูกไปอยู่กับคุณนายเถอะนะ เพื่อความอยู่รอดของแม่และลูก แม่จ๋า แล้วแม่จะเหงาไหม ถ้าฉันไม่อยู่ แล้วใครจะดูแลแม่ละจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่อยู่ได้ เจ้าเองก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะลูก เชื่อฟังคุณนายเขานะลูก เมื่อได้ตัวลูกชายของนางเพลินแล้ว นายเทียนก็พากลับไปที่บ้านของคุณนายมนทา คุณนายครับ นางเพลินมันยังไม่มีเงินจ่ายหนี้ แต่มันให้ลูกชายของมันมารับใช้คุณนาย เพื่อเป็นการปลดหนี้ครับ เออ ให้มันได้อย่างนี้สินายเทียน ทำดีมาก ฉันกำลังอยากได้คนใช้เพิ่ม จะได้มารองมือรองเท้าฉันได้ เออ นายเทียน แล้วก็อย่าลืมไปทวงหนี้นางเพลาด้วยล่ะ ครั้งนี้ถ้ามันไม่จ่าย ก็ไล่มันออกจากบ้านไปเลย ฉันจะยึดทั้งบ้านทั้งที่ดินของมันให้หมด ครับคุณนาย วันต่อมานายเทียนก็ได้ออกจากบ้านแต่เช้าตรู่เพื่อไปทวงหนี้นางเผาที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน นางเผาเว้ย นางเผาเว้ย ได้เวลาจ่ายหนี้แล้ว จ่ายข้ามาถ้าไม่อยากมีเรื่อง ฉันมีแค่1,000 เดียว ขอจ่าย1,000 เดียวก่อนนะจ๊ะ รอบหน้า ฉันจะหามาให้เยอะกว่านี้1,000 เดียวเองหรือ นี่ข้าให้เวลาเองจะเดือนแล้ว มันคงไม่ง่ายแล้วล่ะนางเผาเอ๋ย ฮ่าฮ่าฮ่า นายเทียนพูดอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรหรือ เอ็งเตรียมตัวเก็บข้าวของของพวกเอ็ง แล้วย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปได้เลย รวมทั้งที่ดินผืนนี้ด้วย คุณนายไม่ให้เวลาเอ็งยืดหนี้อีกต่อไปแล้ว ฮ่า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  คุณนายคิดดอกฉันแพงเหลือเกิน นี่ฉันก็ไม่เคยไม่จ่ายเลย อย่าไล่ฉันไปเลยนะจ๊ะ ฉันไม่มีที่ไปแล้ว เอ็งจะมีที่ไป หรือไม่มีที่ไป มันก็ไม่ใช่เรื่องของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ออกไปซะ ถ้าอีก3 วันข้ากลับมาแล้วพวกแกยังอยู่ พวกแกไม่ได้อยู่ดีแน่ๆ เมื่อนางพราวได้ยินดังนั้น ทั้งครอบครัวก็กลัวว่าอีก3 วันนายเทียนจะพาพรรคพวกมาทำร้ายตนและลูกๆในบ้าน จึงปรึกษากันว่าจะไปขออยู่ที่บ้านญาติที่ตนรู้จักเพื่อเอาชีวิตรอด และด้วยความแค้นใจก็คิดสาปแช่งคุณนายมนทาด้วยว่า คุณนายผู้ร่ำรวย แต่ใจดำ แม้ฉันไม่มีที่จะไป ก็ขู่ไล่ให้ฉันไป ทำให้ฉันไม่มีที่อยู่ ชาติหน้าฉันใด ฉันขอให้คุณนาย ไม่มีที่อยู่เหมือนฉันเถิด จะได้เข้าใจหัวอกของฉันบ้าง ที่บ้านของคุณนายมนทา มีลูกสาวแสนสวยอยู่1 คน เป็นคนนิสัยดี ชอบนั่งสมาธิฟังธรรมะอยู่เป็นประจำ เห็นอกเห็นใจ มีเมตตา แต่ก็ไม่กล้าขัดใจผู้เป็นแม่ แม้จะเห็นผู้แม่นั้น ใช้งานคนรับใช้ คือเด็กชายตัวน้อยซึ่งเป็นลูกของนางเพลินอย่างหนัก ใช้เหมือนวัวเหมือนควาย ใช้งานเด็กนั้น เหมือนกับเด็กมีเรี่ยวแรงมากมาย แต่จริงๆแล้วเด็กนั้นแทบไม่มีแรง เพราะกินก็ไม่ได้กินดี พักก็ไม่ได้พัก เวลาพักทีคุณนายก็เรียกใช้อยู่ไม่ขาด ไอ้หนู สักพักไปยกสำรับข้าวมาให้ฉันด้วยนะ เสร็จแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ในสวน แล้วก็ไปซักผ้าในตะกร้า แล้วก็ไปซื้อไก่ซื้อผักที่ตลาดมาไว้ทำกับข้าวตอนเย็นด้วย ครับคุณนาย เด็กน้อยที่แสนจะคิดถึงแม่ที่ตนจากมา แต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้าก้มตา ทำงานรับใช้คุณนายเยื่องทาสเพื่อใช้หนี้ที่แม่ทำไว้ ในใจของเด็กที่ต้องก้มหน้ารับกรรมก็คิดว่า ชาติหน้าฉันใด ขอให้ฉันได้เกิดมานั่งกินนอนกินบนกองเงินกองทองของคุณนายด้วยเถิด เพราะชาตินี้คุณนายใช้ฉันเหมือนฉันไม่ใช่คน ใช้ฉันเหมือนฉันไม่ใช่เด็ก ไม่สงสารฉันบ้างเลย วันหนึ่ง ลูกสาวของคุณนายมนทา ก็ได้ชวนคุณนายไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง คุณนายแม้จะร่ำรวย แต่คำพูดคำจานั้นไม่ค่อยจะดีนัก ทุกครั้งที่พูดกับพระกับเจ้า ก็ชอบพูดให้ท่านขัดเคืองใจ พูดให้ท่านหงุดหงิดอยู่เสมอ เจริญพรคุณนาย ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะจ๊ะ พระคุณเจ้าทักทายคุณนายเมื่อเจอว่าคุณนายกำลังเดินเข้ามาในวัด ถ้าหลวงพี่อยากเจอ ก็ไปบิณฑบาตที่หน้าบ้านฉันสิเจ้าคะ คุณนายตอบกลับพระคุณเจ้าไป โดยไม่ได้คิดว่าตนพูดจาไม่สุภาพแต่อย่างใด ฝั่งพระคุณเจ้านั้น เมื่อได้ยินคุณนายตอบกลับมาดังนั้น ก็แกล้งทำเป็นยิ้มให้ แม้จริงๆแล้วจะรู้สึกคันใจกับคำพูดของคุณนายอยู่ไม่น้อย เพราะคุณนายไม่เคยเกรงใจพระเณรเลย ทุกครั้งที่มาวัดก็มักจะพูดจากระทบกระแทกแดกดันพระท่านอยู่เสมอ จนคุณนายแก่ตัวลง เด็กชายตัวน้อย ผู้ที่รับใช้คุณนายอยู่สม่ำเสมอก็เริ่มโตเป็นหนุ่ม และคอยรับใช้เป็นอย่างดีตลอดมา จนกระทั่งหมดหนี้ที่แม่ทำไว้ จึงได้ออกไปใช้ชีวิตของตนเอง คุณนายแก่แล้วก็เข้าวัดกับลูกสาวบ่อยขึ้น เพราะกลัวว่าตนเองจะตายไม่ดี แต่แม้จะเข้าวัดบ่อย แต่ปากของคุณนายก็ยังคงพูดจาเหมือนเคย พูดจาไม่เหมาะสมกับพระคุณเจ้า ไม่มีความสุภาพ ลูกสาวก็คอยเตือนแม่อยู่เสมอ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้แม่พูดดีขึ้นได้ ไม่นานหลังจากนั้น คุณนายก็ตายจากไป ลูกสาวก็ได้ดูแลมรดกต่อจากคุณนาย จนสิ้นชีวิตกันไป ชาติต่อมา คุณนายมนทาได้เกิดเป็นสาวเมืองลาว ครอบครัวของคุณนายมนทาที่มาเกิดใหม่ก็มีฐานะดีเหมือนชาติที่แล้ว มีบ้านหลังใหญ่โต มีความสะดวกสบาย แต่ในชาตินี้ คุณนายเป็นคนใจดี เป็นคนโอบอ้อมอารี มีจิตใจงดงาม ชอบไปวัดทำบุญสม่ำเสมอ ทำงานเป็นเลขาของนายพลสูงสุดของทางการทหารประเทศลาว มีลูกสาวหนึ่งคน คือลูกสาวในชาติที่แล้วที่ตามมาเกิด เป็นคนใจดี ชอบพาคุณนายไปทำบุญ แถมยังมีซิกเซนส์ มีเซนส์ดี เวลาที่เธอฝัน ความฝันของเธอจะเป็นจริงเสมอ หลังจากที่ฝัน 5-7 วัน คุณนายมีลูกชายอีกหนึ่งคน ที่เอาแต่กินกับนอน ไม่ช่วยทำมาหากินอะไรเลย ใช้ชีวิตบนกองเงินกองทอง โดยไม่ได้สนใจเลยว่า ใครจะหามายากลำบากเพียงไหน วันหนึ่ง คุณนายได้ไปวัดกับลูกสาว หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้บอกบุญคุณนาย เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาวัดใหม่ โยมคุณนาย ศาลาวัดก็เก่าแล้ว อาตมาอยากจะชักชวนโยมคุณนายทำบุญศาลาหลังใหม่ด้วยกัน เจ้าค่ะหลวงพ่อ โยมขอเป็นเจ้าภาพคนเดียวเลยนะเจ้าคะ โอ้ สาธุการ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคุณนาย ตอนที่ไปวัด คุณนายมีใจปลื้มกับบุญกุศล จึงได้รับปากหลวงพ่ออย่างเร็วพลัน เพราะตนนั้นมีเงินทองมากมาย อยากได้บุญใหญ่ แต่พอกลับมาที่บ้าน ก็ได้ทำบุญไปเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ลืมเรื่องนี้ไป ได้ไปศรัทธาวัดอื่น และไม่ได้กลับมาวัดเดิมอีก จนกระทั่งวันเวลาผ่านเลยไป2 ปี คุณนายก็เริ่มป่วย มีตุ่มขึ้นเต็มตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อไปหาหมอหลายครั้งก็รักษาไม่หาย คุณนายจึงได้ลองไปหาครูบาอาจารย์ที่นั่งสมาธิและมีพลังจิตสูง เพื่อให้ท่านช่วยดูชะตาชีวิตให้ อาจารย์ ฉันเป็นโรคอะไรหรือคะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหลายครั้งแล้ว ทำไมไม่หาย เป็นโรคกรรมนะคุณนาย อาจารย์ตอบ กรรมอะไรอย่างนั้นหรือคะอาจารย์ มีทั้งกรรมในอดีตและกรรมในปัจจุบันนั่นแหละคุณนาย ในอดีตคุณนายเป็นคนรวย ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง คุณนายไม่รู้ธรรมเนียมในวัด ก็มักจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับพระ ฟังดูแล้วก็ทำให้พระท่านหงุดหงิดใจ เวลาท่านทักหรือถามอะไร คุณนายก็จะตอบห้วนๆ ตอบด้วยวาจาไม่สุภาพ ทำให้ท่านคันๆใจ กวนใจท่านเล่น ฟังแล้วทำให้ท่านรำคาญใจ กรรมนั้นเลยมาทำให้คุณนายเกิดตุ่มตามตัว ทำให้เกิดความรำคาญทั้งกายและใจเช่นกัน ส่วนกรรมในปัจจุบันนั้น คือการที่คุณนายไปรับปากว่าจะสร้างศาลาให้เสร็จ แต่คุณนายก็ได้ทำไปเพียงแค่ส่วนเดียว ไม่ทำให้เสร็จทั้งที่คุณนายก็สามารถทำให้เสร็จได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย ไม่เหนือบากัวแรงเลยแม้แต่น้อย แต่คุณนายก็ไม่ได้ทำตามที่รับปากพระท่านเอาไว้ เมื่อท่านอาจารย์พูดจบ คุณนายก็ได้ถามอาจารย์กลับไปว่า แล้วจะทำอย่างไร ฉันจึงจะหายหรือคะ อาจารย์ก็ได้ตอบว่า ทางแก้กรรมนี้ คุณนายจะต้องไปขอน้ำมนต์9วัด มาดื่มเพื่อล้างกรรม และเป็นการขออโหสิกรรม ที่เคยพูดไม่ดีกับพระ และเคยรับปากว่าจะช่วยในการทำบุญสร้างศาลาให้เสร็จ ด้วยอานุภาพพระปริตรพุทธมนต์ที่ทำเป็นน้ำมนต์แล้วดื่ม จะช่วยให้คุณนายหายจากโรคนี้ได้ หลังจากขอน้ำมนต์9วัดมาดื่มจนครบ ผื่นที่ขึ้นเต็มตัวก็ค่อยๆหายไป จนหายสนิทจริงๆ อย่างที่อาจารย์ให้คำแนะนำ แต่ไม่นานหลังจากนั้น คุณนายก็ได้เปลี่ยนมาเป็นโรคไต โรคเบาหวาน หัวใจไม่ทำงาน ต้องได้รับการผ่าตัดที่คอ แขน ขา และหัวใจ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ทั้งหมด 24 ครั้ง ต้องใช้สายยางแทนหลอดเลือด และต้องฟอกเลือดสัปดาห์ละ2ครั้ง ครั้งละ4ชั่วโมง คุณนายผ่าตัดบ่อย จนหมอบอกทุกวันว่า สักวันหนึ่งจะต้องตาย อย่าประมาทนะคุณนาย คุณนายจึงตอบคุณหมอไปว่า ไม่เคยประมาทเลยค่ะหมอ ทำบุญตลอดค่ะ มีบุญอะไรมา ก็พยายามทำ เพราะไม่รู้ว่าถ้าหากตายแล้วจะเอาอะไรไปได้บ้าง คุณนายรอดตายได้ทุกครั้งที่ผ่าตัด จนหลายคนที่โรงพยาบาลที่เห็นคุณนายก็คิดว่า คุณนายป่วยหนักและต้องตายเป็นคนแรก แต่ปรากฏว่า คนที่เดินไปไหนมาไหนได้ในโรงพยาบาล กลับตายก่อนคุณนายไป 5-6 คนแล้ว หมอพยาบาลและคนไข้ก็ต่างพูดกันว่า คุณนายรอดตายได้ ก็เพราะพระที่เธอสวมอยู่ ซึ่งคือพระมหาสิริราชธาตุและพระมหาจินดามณี เธอแขวนคอไว้ตลอดเวลาเลย ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่าหมอเองก็ไม่คิดว่าเธอจะรอด เมื่อมีการลือลั่นเรื่องคุณนายไปทั่วทั้งโรงพยาบาล ทำให้มีพยาบาลที่ไม่ได้นับถือพระรัตนตรัย เห็นความศักดิ์สิทธิ์จึงได้มาขอพระที่คุณนายแขวนคออยู่ เพราะแม้คุณนายจะป่วยหนัก แต่หน้าตาของคุณนายก็ยังดูสดใสเหมือนคนปกติ เพราะใจคุณนายนั้นอยู่กับพระตลอดเวลา เมื่อมีการเปลี่ยนหมอคนใหม่มารักษา หมอคนใหม่ก็ไม่เชื่อว่าคุณนายป่วย แต่เมื่อได้เอาเครื่องตรวจวัดมาตรวจวัดร่างกายของคุณนาย หมอและพยาบาลจึงได้รู้ว่า ทั้งร่างกายของคุณนายแทบไม่มีอวัยวะของตัวเองเหลืออยู่ จึงยอมรับว่าคุณนายป่วยจริงๆ แล้วได้พูดกับคุณนายว่า คนป่วยแบบนี้ไม่เคยเห็นในตำราแพทย์มาก่อนเลยครับ หลังจากผ่าตัดคุณนายก็ได้ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง เมื่องานบุญพิธีเสร็จเรียบร้อย ทุกคนต่างตกใจเมื่อเห็นเลือดไหลออกจากแขนข้างขวาของคุณนาย แต่คุณนายนั้นกลับนั่งนิ่งสงบไม่หวั่นไหว เพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อคุณนายได้กลับมาอยู่ที่บ้าน ก็ต้องเจอว่าลูกชายคนเล็กของคุณนายนั้น ไม่ทำการทำงานอะไรเลย เอาแต่นั่งกินนอนกิน แม้แม่จะป่วยหนักก็ไม่สนใจใยดี พอแม่กลับมาอยู่บ้านก็ไม่เคยเข้าไปหา ไม่เคยไปถามไถ่ ไม่ห่วงใยเลยแม้แต่น้อย จนพี่สาวคนโตก็สงสัยว่า ทำไมหนอ น้องชายคนนี้จึงเป็นเหมือนเจ้ากรรมเจ้าเวรกันมา เขาไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆในครอบครัวเลย จึงเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ และคิดว่าถ้าหากแม่พาไปหาอาจารย์ ก็จะถือโอกาสถามด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากวันนั้น ลูกสาวของคุณนายก็ฝันว่า ครอบครัวของคุณนายจะโดนยึดบ้าน โดนยึดที่ดิน แล้วต้องอพยพย้ายหนีไปอยู่ที่อื่น ซึ่ง5 วันต่อมา ก็มีการปรับเปลี่ยนระบบการเมืองการปกครอง ทำให้ที่ดินและบ้านของคุณนาย โดนยึดโดยที่คุณนายและครอบครัวไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย เป็นไปตามที่ลูกสาวของคุณนายฝันเอาไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเลย คุณนายอยากรู้ว่าเพราะอะไรตนจึงต้องถูกโยกย้ายโดยกระทันหันแบบนี้ จึงได้ไปหาอาจารย์ท่านเดิมอีก อาจารย์คะ ไม่นานมานี้ บ้านดิฉันโดนยึดทั้งบ้านและที่ดิน โดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ทั้งที่บ้านหลังนี้สะดวกสบายทุกอย่าง เมื่ออาจารย์ได้ยินคุณนายเล่าดังนั้น ก็บอกคุณนายว่า ไม่มีอะไรเหนือกรรมหรอกคุณนาย ชาติที่แล้วคุณนายเป็นเศรษฐีนี มีเงินเยอะ ชอบปล่อยเงินกู้ คิดดอกแพง ถ้าใครไม่มีจ่ายก็ยึดทรัพย์สมบัติของเขา ทำให้ลูกหนี้ทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ ทำแบบนี้หลายครั้ง ครั้งหนึ่งก็ได้ไล่ลูกหนี้ที่ไม่มีเงินออกจากบ้าน ยึดบ้านและที่ดินของเขา ทำให้เขาไม่มีที่ไป เขาจึงแค้น เลยคิดในใจว่า ขอให้คุณนายเจอแบบเขาบ้าง จะได้เข้าใจหัวอกของคนไม่มีที่อยู่บ้าง เมื่อคุณนายได้ยินอาจารย์พูดดังนั้น ก็ถึงกับลำพึงลำพันออกมาว่า โอ้ กรรมหนอ และได้ถามอาจารย์ต่ออีกว่า แล้วที่ดิฉันเจ็บป่วย ต้องผ่าตัดนี่ เกี่ยวกับกรรมนี้ด้วยหรือไม่คะ อาจารย์ก็ได้ตอบคุณนายไปว่า ทุกอย่างเกี่ยวกับกรรมของคุณนายที่เคยทำมาทั้งนั้น ที่เป็นโรคไต โรคหัวใจ ต้องฟอกเลือด ถูกผ่าตัดถึง 24 ครั้ง ก็ด้วยกรรมที่คุณนายคิดดอกหนี้แพงๆ ทวงหนี้ด้วยวิธีโหดๆ ส่งคนไปพูดจารุนแรง ขับไล่ ดูถูก ขูดเลือดขูดเนื้อ จากดอกเบี้ยแพงๆ ทำให้คนยืมต้องดิ้นรน หาเงินมาจ่ายดอก แม้จะใช้หนี้อย่างต่อเนื่อง ก็ใช้ไม่หมด ทำให้เขาเป็นทุกข์ทั้งกายและใจอยู่เป็นเวลานาน แต่ที่คุณนายไม่ตาย ก็เป็นเพราะว่าคุณนายได้ทำบุญอย่างต่อเนื่อง ทั้งในชาตินี้ และชาติที่แล้ว บุญที่เคยทำคอยหนุนเอาไว้ ทำให้คุณนายรอดชีวิตได้หลายครั้ง เมื่อคุณนายได้ยินหมอพูดดังนั้น ก็อุทานออกมาอีกว่า โอ้ กรรมหนอ ลูกสาวของคุณนายเมื่อได้โอกาสก็ถามอาจารย์บ้างว่า อาจารย์คะ แล้วที่น้องชาย เขานั่งกินนอนกิน อยู่บนกองเงินกองทองอย่างเดียว แถมไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มีความผูกพันกับครอบครัวของเราเลย เป็นเพราะอะไรหรือคะ เราทำกรรมอะไรกับน้องชายไว้หรือเปล่าคะ อาจารย์เมื่อได้ยินลูกสาวของคุณนายถามดังนั้น ก็ตอบว่า ลูกชายของคุณนายก็คือลูกชาย อดีตลูกหนี้ของคุณนายในชาติที่แล้ว ที่คุณนายปล่อยเงินกู้ เมื่อคุณนายให้ลูกน้องไปทวงเงิน ลูกหนี้ไม่มีเงินให้ มีแต่ลูกชายคนเดียว ลูกน้องคุณนายก็ได้ยึดลูกชายเขามาเป็นทาสในบ้านของคุณนาย เพื่อไถ่หนี้ จากนั้นคุณนายก็ใช้งานเด็กคนนั้นเหมือนวัวเหมือนควาย ใช้ไม่หยุดไม่หย่อน เพื่อหวังให้ชดใช้หนี้ เด็กชายคนนั้นจึงโกรธแค้นและคิดในใจว่า ขอให้ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองของคุณนาย มาใช้เงินของคุณนาย ให้สาสมกับที่คุณนายใช้งานเขา ชาตินี้เขาจึงได้เกิดมาเป็นลูกชายของคุณนาย และเอาแต่นั่งกินนอนกินไม่ทำอะไรเลย นอนกินอยู่บนกองเงินกองทอง อย่างที่เขาอธิษฐานเอาไว้ คุณนายเลี้ยงดูเขาไปเถิด จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน คุณนายเมื่อได้ยินอาจารย์พูดดังนั้น ก็อุทานออกมาอีกว่า โอ้ กรรมอีกแล้วหนอ ลูกสาวก็ได้ทีถามเกี่ยวกับเรื่องของตนเองบ้างว่า อาจารย์คะ แล้วทำไมฉันถึงฝันได้แม่นยำนัก ทุกอย่างที่ฝันจะเกิดขึ้นจริงหลังจากที่ฝัน 5-7 วันทุกครั้ง อาจารย์จึงตอบลูกสาวของคุณนายไปว่า ที่ฝันแม่นนั้นเป็นเพราะว่าเคยฝึกสมาธิมาเยอะตั้งแต่ชาติที่แล้ว และในชาตินี้ก็ชอบฝึกสมาธิ คนที่ทำสมาธิมามากๆนั้น จะมี sixth sense มีเซนส์แรง และมีเซนส์ที่ถูกต้อง ตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง